เอาละค่ะ ในสัปดาห์นี้อิงก็มีเกมสนุกมาทำการแนะนำสำหรับคุณผู้ชมที่มีคอมสเปคต่ำได้มามันกันอีกแล้ว คราวนี้ก็มีทั้งเกมผจญภัย เกม อาร์ พี จี และเกมต่างๆที่จะพาผู้เล่นได้โลดแล่นไปในโลกแห่งจินตนาการกัน ส่วนในคลิปนี้จะมีเกมไหนกันบ้าง ต้องมาดูกัน ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อิงกันด้วยนะ ในเกมที่หนึ่งอิงขอแนะนำกับเกมที่เราจะได้มารับบทเป็นสาวแกร่งไลนิ่งที่กลับมาผงาดในภาคนี้กันอีกครั้ง และเป็นอีกหนึ่งในซีรีส์เกม Final Fantasy ที่คอมสเปคต่ำก็สามารถเล่นกันได้ อย่างเกมที่มีชื่อว่า Lightning Returns: Final Fantasy สิบสาม เกมแนว อาร์ พี จี จากค่าย Square Enix ที่นำเสนอเรื่องราวต่อจากภาค สิบสามขีดสอง หลังจากที่ทาง Lightning ตัวละครเอกของเรื่องนี้ถูกผนึกในคริสตัลสเตซิสถึง ห้า ศตวรรษ กลับถูกปลุกขึ้นมาจากเทพเจ้าให้มาทำภารกิจครั้งสำคัญในการนำพาดวงวิญญาณของผู้คนทั้งหมดไปยังโลกใหม่ ก่อนที่โลกเก่าจะหมดอายุขัยภายใน สิบสาม วันเพื่อไม่ให้ดวงวิญญาณสูญสลายไปค่ะภายในเกมนี้ทางเราจะได้มาออกเดินทางพร้อมทำภารกิจหลากหลายอย่างในโลกกว้าง พร้อมแก้ไขปริศนาต่างๆที่จะให้ทางผู้เล่นได้ทำการค้นหากัน และภายในเกมนี้ก็ยังมีฉาก cutscene เนื้อเรื่องแบบเรียลไทม์ที่จะทำให้ทางผู้เล่นได้อินไปกับการดำเนินเรื่องราวอีกด้วย สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจสามารถหาซื้อมาเล่นกันได้บนเครื่องเล่น พี ซี จาก Steam เลยนะคะ แนะนำกันต่อกับเกมที่สองจะพามาผจญภัยในโลกที่รายล้อมไปด้วยเหล่าปีศาจร้าย พร้อมตามหาสมบัติอันล้ำค่าที่หายสาบสูญไปภายในเกมที่มีชื่อว่า Pillars of Eternity ถือว่าเป็นเกมแนว อาร์ พี จี สุดคลาสสิกที่บอกเล่าถึงเรื่องราวของฮีโร่ลึกลับ ที่ทำการหลบภัยจากพายุอันตราย ซึ่งพายุดังกล่าวก็ได้บุกมาทำลายกองคาราวานและเพื่อนๆของเขาจนล้มตายลงค่ะ แต่ทว่าเขากลับดันมาพบเจอกับพิธีกรรมลัทธิแปลกประหลาดในการมอบพลังให้กับ Watcher และเขาก็ดันได้รับพลังที่สามารถเข้าถึงจิตวิญญาณของผู้คนได้ สามารถสัมผัสกับอดีต และความเสื่อมสลายที่กำลังคืบคลานเข้ามาหาเขา และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยภายในเกมนี้โดยทางผู้เล่นสามารถทำการเลือกเผ่าพันธุ์ให้กับตัวละครได้จาก หก เผ่า และก็ยังมีสายอาชีพให้เลือกเล่นกันตามถนัดถึง สิบเอ็ด สาย และทางตัวละครของเราก็ยังสามารถเรียนรู้ทักษะความสามารถทั้ง ห้า อย่างเพื่อใช้ในการพลิกแพลงในสถานการณ์ต่างๆได้ รวมถึงการดำเนินเรื่องราวของทางผู้เล่นเองที่สามารถเลือกคำตอบและเส้นทางการดำเนินเรื่องราวภายในเกมนี้ได้หลากรูปแบบคุณผู้ชมคนไหนที่เห็นตัวเกมนี้แล้วสนใจสามารถหาซื้อมาเล่นกันได้บนเครื่องเล่น พี ซี และก็ Mac มีการวางจำหน่ายใน Steam ส่วนคอนโซลก็จะมีการวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น PlayStation สี่ Xbox One และก็ Nintendo Switch ค่ะ เรามาดูเกมที่สามกันต่อ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังมองหาเกมสร้างเมือง และเกมบริหารเมืองอันน่าสนุกแบบนี้ อิงก็ขอแนะนำกับเกมที่มีชื่อว่า Kingdoms and Castles ถือว่าเป็นเกมแนว Simulation สไตล์อินดี้ที่จะพาผู้เล่นมาเพลิดเพลินกับการสร้างเมืองและพัฒนาเมืองขนาดเล็กให้กลายมาเป็นอาณาจักรขนาดใหญ่ที่ดูรุ่งเรืองค่ะ โดยตัวเกมนี้ผู้เล่นสามารถทำการวางแผนใช้ทรัพยากรในการทำอุตสาหกรรม ทำเกษตรกรรมให้คุ้มค่า พร้อมจัดสรรภาษี สร้างสถานที่สำคัญเพื่ออำนวยความสะดวก และการดูแลความเป็นอยู่ของประชากรด้วยการวางกองกำลังป้องกันทางการทหารภายในเมือง ให้พวกเขามีความสุขและปลอดภัยจากการรุกรานของเหล่าไวกิ้งและสัตว์ร้ายที่หวังจะมาทำลายเมืองค่ะ นอกจากนี้ภายในเกมก็ยังมีระบบฤดูกาลที่ทางผู้เล่นจะต้องเผชิญหน้ากับฤดูที่แปรผัน เพื่อเสริมความท้าทายในการบริหารเมืองในแต่ละครั้งอีกด้วยสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่เห็นแล้วสนใจเกมนี้ก็สามารถไปหาซื้อมาเล่นกันได้ใน Steam บนเครื่องเล่น พี ซี และก็ Mac ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับอีกหนึ่งเกมสนุกจากทีมผู้สร้างเกม Stardew Valley ที่หลายคนรู้จัก คราวนี้อิงจะพาคุณผู้ชมมาท่องอวกาศออกสำรวจดาวเคราะห์ต่างๆกันให้มันภายในเกมที่มีชื่อว่า Starbound ถือว่าเป็นเกมแนว Sandbox ผสม Survival ที่มีภาพกราฟิกสไตล์พิกเซลในรูปแบบ side-scrolling สำหรับตัวเกมนี้ทางผู้เล่นจะมาเป็นผู้เอาชีวิตรอดที่ต้องออกสำรวจตามดวงดาวต่างๆ ที่มีลักษณะสภาพภูมิศาสตร์ที่แตกต่างกันเพื่อทำการรวบรวมทรัพยากร เหล่าไอเทมต่างๆมาทำการซ่อมแซมยาน รวมไปถึงการจัดหาเหล่าอาวุธอุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อสู้และทำการเอาชีวิตรอดเป็นวันๆโดยเกมนี้ก็จะมีระบบการเล่นมากมายให้สนุกกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบการทำภารกิจ ระบบสัตว์เลี้ยง ระบบการคราฟสิ่งของที่มีให้กับทางผู้เล่นได้ประดิษฐ์ของหลากหลายอย่าง และก็ยังมีระบบอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ในแต่ละดวงดาวนั้นก็ยังมีดันเจียนให้กับเหล่าเพื่อนๆได้ออกสำรวจกัน พร้อมกับการดูดเก็บสิ่งของภายในฉากเพื่อนำไปประดับตกแต่งบนยานของเราได้ แถมทางผู้เล่นก็ยังสามารถทำการสร้างบ้านตามดวงดาวต่างๆได้อย่างอิสระ และก็ยังสามารถชวนเพื่อนๆมาร่วมเล่นด้วยกันได้อีกด้วย ใครที่สนใจตัวเกมนี้ก็มีการวางจำหน่ายบน Steam สามารถไปหาซื้อมาเล่นกันได้บนเครื่องเล่น พี ซี และก็ Mac ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมสนุกแนวเปิดโลกที่มีรูปแบบ gameplay คล้ายกับเกม จี ที เอ วี อันดูดุเดือดน่าเล่นไม่แพ้กัน อย่างเกมที่มีชื่อว่า Sleeping Dogs Definitive Edition เกมสไตล์แอคชั่นที่ทางผู้เล่นจะได้มาโลดแล่นในฮ่องกงกับการมารับบทเป็นตำรวจหนุ่มฝีมือฉกาจที่ต้องมาทำภารกิจในการแทรกซึมเข้าไปยังแก๊งมาเฟียขาโหด พร้อมกับการไต่เต้าตนเองขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดขององค์กรอันชั่วร้าย และปฏิบัติหน้าที่ของสายลับตำรวจเพื่อสืบสาวไปถึงตัวการใหญ่ของเรื่องนี้ให้จนได้ค่ะโดยตัวเกมนี้ก็ยังมีระบบการต่อสู้ที่นำเอาท่าทางกังฟูมาให้กดกันหลากหลายท่า หรือจะเป็นการใช้อาวุธอุปกรณ์ไปตามฉากเพื่อจัดการเหล่าศัตรูก็สามารถทำได้ รวมไปถึงการทำภารกิจต่างๆของเรานั้น สามารถใช้วิธีได้หลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการลอบสังหาร การบุกโจมตีเข้าไปใส่แบบบู๊แหลก รวมไปถึงการขับยานพาหนะในการตามไล่ล่าเหล่าศัตรูที่มีให้เลือกใช้กันมากมายสำหรับตัวเกมนี้ได้มีการอัดแน่นด้วยเนื้อหาส่วนเสริมมาให้กับทางผู้เล่นได้มันกันมากขึ้น บวกกับการปรับปรุงระบบเกมให้ดูน่าเล่นมากกว่าตัวเกมปกติ และก็ยังมีการปรับบรรยากาศภายในเกมให้ดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจตัวเกมนี้ และอยากจะเล่นบนเครื่องเล่น พี ซี ก็สามารถไปหาซื้อกันได้จาก Steam นะคะ สำหรับคลิปนี้อิงก็ได้มาทำการแนะนำเกมสนุกบน พี ซี ที่มีสเปคต่ำครบทั้ง ห้า เกมแล้ว หากคุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่หนำใจอยากดูเกมแนวอื่นๆ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ช่อง Visual Gamer ของเรากันค่ะ และคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พร้อมกดกริ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่กัน ในวันนี้ทางอิงก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ